มาเจอขนุนนะคะพ่ออุ๊ดหยิบไปแล้วให้แม่ค้าจ่ายให้ ได้กินแล้วนะคะขนุนนี่ค่ะ ใส่ได้กินแล้วตีเมื่อแล้วนะ ฮะ บักมี่เมื่อแล้วนะ
คนกินหมดแล้ว ช้างไม่ได้กิน
อุ้ยข่อยว่าท่านได้เห็นเลย รถพนเนอร์รถพนเนอร์ <laughs> เจอขนุนนะคะเจอขนุน
หาเจ้าไปซื้อขนุนอยู่หม่องใด
นั่นเดในข้างนั่น
ติ
เออ บ่ค่อยมีมันบ่หลายแม่
หมดละติหมดละติ
จากบ่ที่คนนั้นเพิ่นบ่แม่นเพิ่นเอาหมดละติ
ติมาเด้อมาเด้ออุ้ม เสียงหมาเสียงหมาโอ้ตั้งพ่อตั้งลูกแสบคัก
เจอขนุนนะคะเจอขนุน สวัสดีแม่ๆนะคะ พ่อแล้วค่ะบักมี่ แซ่บทั้งลูกสาวทั้งพ่อ เข้าใจเฮายางไปหอดไสนี่ พาเลี้ยวติจะเป็นผู้นำติ <laughs> วันนี้สาวอุ้มเป็นผู้นำนะคะ ได้ขนุนแล้วนะคะพี่แอดนี่พ่ออุด กินเมื่อล่ะ โอ้ ทุเรียนสิแบกได้ติ <laughs> ชื่ออุ้มบุญจ้า น้องอุ้มบุญ ได้กินขนุนแล้วนะคะเมื่อละวะพ่อเมื่อแนวกินละวะ ไปเขาโค้ง <laughs> เด็กเสิร์ฟเราก็มีตลอดทั้งทางนะคะ เด็กๆมาเที่ยวตลาดนะคะ โมเมนพ่อกลับละตีหมุนค่ะ ให้รถเพิ่นนั่นอ่อนก่อน โอ้ยอันนั้นแม่งกินเป็นแต่พ่อใหญ่อูด ลูกสาวกินบ่เป็น เอาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวใส่เกียร์เลี้ยวเลย มาจากไหนคนกินขนุนอยู่มาอยู่ ไปแล้วนะคะชมตลาดนะคะ
หนูได้กินแล้วจะให้ตัวหลัง
ปัง เราเมื่อใส่เพิ่นเด้อเจ้า เมื่อใส่เพิ่นได้ พี่ลี่พี่ลี่ พี่ลี่ข้าวโพดหน่อย เจ้าเอาข้าวโพดหางให้กินนะ เอาใส่กระเป๋าว่าตัวนั้น อีหยังเจ้าคือหลายยันเถอะมันถึงถืดนึง เออ นู่นนะคะเพื่อนๆ กินข้าวโพดนะคะ ฮะ เอาแบบไหน เอาแบบปอกนี่แล้ว
ถุงละ40 บาทครับกี่ถุงดีครับ
เอาถุงหนึ่ง
ใส่ถุงไหมครับ
ใส่อยู่
ป้าเอามะม่วงให้ช้างกินลูกหนึ่งดิ
จ้า
40 บาทครับ
<laughs> เลี้ยงช้างด้วย ให้เขาสับให้บ่นี่ เดี๋ยวสับก่อนน้องเขาจะกินในมันสับได้ไหมมีดน่ะสับมา
ไม่เป็นป่ะ
<laughs> สับไม่เป็น นั่นไงมีดน่ะเอามีดมาหยิบตัวนั้นก็ได้มาให้ก็ได้ หยิบตัวนั้นแหละ น้องจะเลี้ยงช้างนะคะนี่อ้าวขอให้ค้าขายร่ำรวยเด้อ ขอให้ค้าขายร่ำรวย <laughs> พ่อค้าตัวเล็กนะคะใจดีให้น้องอุ้มกินด้วยนะคะ จ้า พี่บัวกลับเราบอกค่ะ <laughs> แม่ค้าตัวเล็กนะคะพ่อค้าตัวเล็กนะคะแถมนี่คนหล่อ <laughs> แถมให้สาวอุ้มกินด้วยนะคะ อุ้มบุญจ้าอุ้มบุญ <laughs> เจอแม่ FC ด้วยนะคะ เออ
ป้า
เออ
กินน้ำลูกไม่ได้เลยเหรอ
ฮะ
กินลูกนี้ไม่ได้เลยเหรอ
กลัวเขากินในก็เลยไม่อยากให้เขากินเท่าไหร่อ่ะ
น้ำลายใหญ่
<laughs>
จริงๆเลยนะ
อย่างเนาะเหมาบักทุเรียนบ่ทั้งผุน <laughs> เหมาเลยพี่ลีเหมา ลูกไส้กระยาก โอ้ย ขากลับสั่งข้าวโพดให้ดาวอีก พี่กลับแล้วสั่งข้าวโพดให้ ดาวอีก รถเพิ่นเด้อเจ้าบรรทายสิถึกรถ ไป <laughs> เด็กหน่อยอยาก
น้องเสียงเพราะจังเลย
เด็กหน่อยอยากเด็กหน่อยอยาก ค้าขายร่ำรวยนะคะแม่แม่ FC <laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้าขอบพระคุณค่ะ
ไม่ได้ดูการแสดงเลยอ่ะมาไม่ทัน
มาไม่ทันพรุ่งนี้ก็มีอีกค่ะ
ได้แล้วกลับแล้วอ่ะ
<laughs> พรุ่งนี้ก็มีอีกค่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ไลฟ์ใน YouTube จ้ะไลฟ์สดใน YouTube อย่าลืมติดตามเด้อเบิ่งให้แน่ช่องพังอุ้มบุญ มีช่องทุกเชือก นี่น้องอุ้มบุญ สาวน้อย100 โล น้องอุ้มบุญแม่มาจากไหนคะนี่ โอ้นครปฐม จะกลับแล้วเสียดายเออ
แม่ยืนใกล้ๆน้องหน่อยดิ
<laughs>
อันหนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้ยจกหากระเป๋าเพิ่นโอ้ยอีหล่าเอ้ย <laughs>
เพราะว่าดูยังยูทูบอย่างเดียวไง
เนาะ
นี่ไงเขาไลฟ์สดอยู่เนี่ย
จ้า นี่ก็ไลฟ์สดนะคะช่องอุ้มบุญดูได้ค่ะคุณแม่
รู้แต่ว่าเล่นทางโทรศัพท์ตัวเองไม่เป็นไง
<laughs> ดีแล้วแหละมาเห็นน้องๆก็ดีแล้วคุณแม่ เออดีใจ ได้เจอน้องๆก็ดีใจแล้ว <laughs> เห็นแต่ใน YouTube เนาะ
เห็นตัวเล็กๆตั้งแต่ออก
เออตั้งแต่ออก
ตั้งดาว
จ้า
อุ้มบุญเหนื่อย
<laughs>
ว้ายว้ายว้ายดาว นอนแล้วนอน ซื้ออะไรน้องๆมาซื้ออะไร
แม่มาเห็นก็ตื่นเต้นนะคะดีใจเห็นน้องๆ ดนๆเทียมาพ่อเพิ่นมา รถเพิ่นเด้อพ่อใหญ่อูดรถนั่นลูกสาวเจ้า บันไทย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปที่นู่นก็เจออีก เขามาเดินเล่นตอนเย็นไง เห็นแต่
ไป
ในโทรศัพท์
เออเห็นแต่ในโทรศัพท์เห็นตัวจริงแล้ว
ดีใจมาก แต่ก็มีโอกาสได้แค่วัน
น้องอุ้มบุญจ้าดูให้ด้วยนะคะพังอุ้มบุญค่ะพังอุ้มบุญ สาวน้อย100 ชุด
ติดตาม
<laughs> ใหญ่ไหมแม่ เออ เอาหมูเขายังมาท่านมาเลย เอาหยัง โอ้ยของเล่นสิไปเล่นนี่ยัง สิตื่นเออ <laughs> ของเล่น เจ้า สิดึงอันนั้นเพิ่นนั่นแหมเอาออก รถงอกมาทั้งพี่วันไทย เมื่อละติเขาพูดนั่น เอาให้กินไปยังแนวให้กิน มา มา มาเด็กๆเพิ่นว่าให้แวะเอาข้าวโพดแน่เพิ่นว่าพี่บัวสั่งไว้ มันเหลือหรอวะเพิ่นสั่งไว้หลายร้านข้าวโพดอยู่หม้องใด ไปแล้วนะคะ เด็กๆสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ เที่ยวตลาดอิ่มน้ำสำราญปากเมียกหมด ช่วง ค่ำก็รถจะเยอะนะคะ ทั้งรถทั้งคนก็หลายเนาะค่ะ เด็กมาเที่ยวตลาด ตอนค่ำๆว่าแต่ฝนสิบ่เซาพี่น้อง ฝนก็เอียนแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ชมตลาดนะคะ เด็กๆ เที่ยวตลาดจ้า เที่ยวตลาดนะคะ ไปแล้วได้ของแล้วกลับบ้านแล้ว
ใส่แมสลูกใส่แมส ใส่แมสลูก
เอาเฮ้ยยังเหรอ เขาซื้อให้ลูก <laughs> เทียที่ถึง อิ่มพอดีแล้วพ่อนี่ จ้า
ฝากไว้ให้
ไม่ให้เขาพี่เอาถือไปเลย
มาเดี๋ยวถือเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังร้อนๆ
ถือไปเลย
ฝากก็ฝากไว้ให้
เลยเอ้ไม่อุ่นๆทานได้อยู่
จ้า
อันนี้ไม่ร้อนเหมือนเมื่อกี้หรอกอันนี้อุ่นๆนิดๆทานได้เลย
จ้า
อันนี้อ่อน
ได้ยินเพิ่นบอกอยู่ว่าเพิ่นฝากไว้ให้
จ้าฝากไว้ให้ก็คอยดูว่าใช่กลุ่มน้องดาวไหม
<laughs>
น้องดาวมงคลเอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักมีเมื่อกี้นี่ตัวหนึ่งอะเขาโกรธอะไรไม่รู้เขาไม่ยอมกินเลย
เออ
เขาโยนข้าวโพดทิ้ง
เอาไปแยกเขาไปแยกได้ปาก
น้องดาวมากินข้าวโพดลูกน้องดาว
ได้แล้วนะข้าวโพด จะไปแล้วค่ะนี่นักไม่ค่ายนักแล้วเนี่ย พ่อใหญ่อุดอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง คน ยายพายคนขนของไม่พอ ก็ขนาดแท้ เอา บอบางหันคือจังเห็นพอเติงคนมาอยู่ แล้วก็บ้านล่ะ เด็กๆก็อิ่มกันทุกเชือกนะคะ มาเที่ยวตลาดอิ่มสุขคนค่ะ เอามาแล้วค่ะ เอามาแล้ว เออ <laughs> เพราะว่ามีแนวกินเหรอ เดี๋ยวขออนุญาตออกจากไลฟ์ก่อนนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ